สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับไม้คู่บ้านสำหรับมือใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเป็นมือใหม่เนี่ย เราก็ซื้อต้นอิชินอปเนี่ยแหละค่ะมาเลี้ยงนะคะ ก็ด้วยความที่อิชินอปเขาน่ารักเนี่ยแหละค่ะ หนามก็ไม่ได้มีหนามคมยาวนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เลี้ยงได้ทนมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่นิยมสำหรับมือใหม่ค่ะ และต้นอิชินอปเนี่ยค่ะ สามารถขยายพันธุ์ได้อยู่ 2 วิธีนะคะ วิธีที่1นะคะ ก็เป็นการเด็ดชำหน่อนะคะ ถ้ามีหน่อออกมาเพื่อนๆก็สามารถเอาหน่อนั้นนะคะ ไปชำปลูกได้เลยค่ะ วิธีที่2 ก็คือการผสมเกสรนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถผสมเกสรจากข้ามต้นนะคะ เอาเกสรตัวผู้มาใส่เกสรตัวเมีย หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะติดฝัก แล้วก็ได้เมล็ด แล้วก็เป็นต้นนั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการขยายพันธุ์นะคะ หรือต้องการสร้างรายได้นะคะ ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงได้ง่ายด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็ลองซื้อมาเลี้ยงกันได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ doo daa ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ